เอานี้มันน้ำ
กินน้ำ ไปกินน้ำกันไป เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเรานะ มันมาอยู่ในบ้านเรา แล้วมันก็ดูเหมือนว่ามันจะชอบที่นี่ โอ้น้ำโคเลยนะน้ำเนี่ยน้ำเย็นเลยนะเนี่ยโดเรมอน สดชื่น ไปเดี๋ยวพ่อพาไปดูสัตว์เลี้ยงเรา คุณซื้อมาดู
ดูมันดิ
โอเคโอเค
โอ้ ดูสิ
อะไรอ่ะ เดส
ดูสิดิ ให้ไปกันได้
เดี๋ยวพ่อแกะให้
ว้าว โซโต
เราไปดูสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงของเรามันอยู่ในห้องนี้นะเพื่อนๆ มันคือ เราจะเรียกมันว่า ไอ้เชอร์โนบิล เชอร์โนบิลมันอยู่หลังตู้เพื่อน <laughs> ทำไงเนี่ยตอนนี้ หนักใจมากนะทุกคน เราก็เปิดหน้าต่างให้มันออกนะ ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่า มันดีขึ้นดีแม่งเดินเชอร์โนบิลแม่งเข้ามาเดินเล่นในบ้านไอ้เหี้ยคุณ หลอนนะ ทำยังไงกับมันดีมันอยู่หลังตู้ คุณซื้อทำยังไงดี ทำยังไงกับเชอร์โนบิลดีฮะ มันเข้ามาได้ยังไง ประเด็นคือมันจะออกไหม ลองไล่มันเนี่ย เชอ เนอบิล เชอ เนอบิล ออกไปนะเชอ เนอบิล เชอ เนอบิล เชอ เนอบิลอย่ามาอยู่ในนี้นะเชอ เนอบิลออกไปนะ ไปซื้อไป เชอ เนอบิลออกหน้าต่างไปนะเชอ เนอบิล อย่ามาอยู่ในบ้านนะเข้าใจไหม สัตว์เลี้ยงของเราฮะ เชอ เนอบิล